ตอนนี้เรากำลัง ลื้อพระในเก๊ะนะครับ ที่เก็บไว้ทั้งหมด4เก๊ะ ออกมาเรียงถ่ายรูปเพื่อยั่วลูกค้านะครับ นี่นะครับบรรยากาศ
อาจารย์
อันแน่มีหลบหลังเสาเหรอ มีหลบหลังเสาเหรอ
แต่กรุงเทพ
อันนี้ผมเพิ่งเก๊ะเดียวนะครับ อันนี้เพิ่งเก๊ะเดียวนะ
กรุงเทพแม่งก็เหมือนกัน
เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะ อันนี้เพิ่งเก๊ะแรกนะ นี่ดูจะได้สักกี่ถาด นี่เพิ่งเก๊ะเดียวนะครับ
แต่แม่ง ที่นอนกูต้องซื้อเองอ่ะไอ้เหี้ย
นี่เก๊ะ นี่เก๊ะเดียว
โอ้ยเขา
นี่อันนี้เก็บสะสมไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ที่ว่าซื้อมาเป็นชิ้นบ้างอะไรบ้างก็หยอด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 ใส่กระเก๊ะไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดู
ไปไหน
สุดยอด นี่แค่เก๊ะเดียวพี่ใจเย็น
ผมไปมาทั่วแล้วนะ
นี่เก๊ะไปเดี๋ยวไปดูเก๊ะต่อไปครับ เก๊ะไหนวะนี่เก๊ะที่สอง นี่เก๊ะสอง อ่ะเก๊ะแรกไปก่อน ปั๊บ ไปดูเก๊ะที่สองกันนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเก๊ะที่สองของผม นี่ ผมต้องลงไปนั่งข้างล่างแล้วละ นี่นะครับเก๊ะที่สอง เบียร์บุ้ยเบี้ย นี่ไง เบอร์ว่าตอบ นี่ นี่ไง พระเก็บผมครับ นี่กะว่าจะไปขายงานประกวดพระวัดกระทิงลายทีเดียวนะ แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆละมันเอามาถ่ายยั่วลูกค้าแล้วก็เก็บใส่เก๊เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เฮ้ยพระเยอะมาก ผมมีทั้งหมด4เก๊นะตอนนี้ เนี่ยซื้อเก็บไว้นะครับ ไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่วันนั้นเคยเปิดแบบว่าเหมาไป3เก๊550,000ไม่มีใครกล้าถามเลยเพราะว่า ผมถ่ายรูปไงเขาคิดว่ามีนิดเดียวผมถ่ายแค่หัวเก๊ะ3เก๊ะแต่หารู้ไหม แต่ละเก๊ะ ดูดิ หนาๆทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่ใช่พระแบบว่ามารวมนะครับเป็นพระที่ผมคัด ใส่ไว้กับมือทุกองค์ บอกเลยว่าทุกองค์ ดูดิ แน่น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  พระล้วนๆเลยครับไม่มีชีปนเลยเนี่ย ดูสิ อัดแน่นไปด้วยแคลเซียม เยอะมาก อ่ะไปต่อครับ ดูดิ ดู นี่ครับ นี่มีทุกอย่างอ่ะ มีทุกอย่าง แน่นแน่น อือหือ แน่นแน่นเลยครับ อือหือ แน่นแน่น
ของไปอยู่
แน่นแน่น เมื่อไรจะหมดครับ นี่ขึ้นเก๊สองหรือสองเก๊
มึงจะว่าอย่างนี้
เดี๋ยวไปดูต่อไปเก๊สามครับ ต่อด้วยเก๊ที่สามนะครับ นี่เก๊ที่สาม เต็มคาราเบล ดูดิ อือหือ ไง แน่นๆครับ แน่นนะ อ่ะ แน่นๆเลยครับ เดี๋ยวผมปล่อยคลิปนี้ลงไปนะ เดี๋ยวดูนะ ร้านแตก
มีฮาแน่นอน
เยอะมากครับ จำไม่ได้เก็บอะไรไปมั่งเนี่ย มีอันเนี่ยเคียวช้าง
เยอะจัด
เพียบ นี่นะครับ ผมเก็บได้นี่เก็บได้ประมาณสัก3 อาทิตย์ ประมาณสักไม่ถึงนะพี่บอลป่ะ ผมเริ่มเก็บประมาณ3 อาทิตย์นะ
เนี่ยนะ
สี่เก๊ะใช่
โอ้โห
ประมาณ3ไม่ถึง3อาทิตย์ด้วย2อาทิตย์หน่อย
3 อาทิตย์
เพียบโพสไปแกะถ่ายมาไป โอ้โห เกที่สี่ครับมาถึงเกที่สี่ นี่เกที่สี่ของผม วันนี้อยากปลุกแถวบ้านให้เขาตื่นกันครับ วิถีไบเกอร์เขาขายกันแบบนี้ ขายเป็นองค์ไม่ชอบครับ นี่ไง วันนี้วันครูครับเอาพระครูในเก๊ออกมาขายให้หมด เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเดี๋ยวให้พี่ๆทุกคนอย่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่ นี่นะครับ อ่ะหมดแล้วครับทั้งหมด4เก๊ะนะครับ ในเวลา2อาทิตย์กว่า3อาทิตย์เนี่ยครับได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป
เราหล่อเลย
นี่ครับ 4 อาทิตย์ เฮ้ย 2 อาทิตย์กว่า นี่ อันนี้คือชุดเก็บทั้งหมดนะครับ โอเค